สัตว์น้ำทั้งหมดทั้งมวลที่มีการเพาะเลี้ยงในสถานีนะครับเป้าหมายสูงสุดก็คือเป็นการอนุรักษ์สัตว์น้ำในการเพิ่มประชากรสัตว์น้ำเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศนะครับก็ยังมีองค์ความรู้เพื่อสำหรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีไปสู่ชุมชน โดยภาพรวมภารกิจของสถานีวิจัยเพื่อการพัฒนาชายฝั่งอันดามันนะครับก็มีทั้งหมด สาม ภารกิจหลักนะครับก็ประกอบด้วยงานวิจัย นะครับภารกิจของงานวิจัยของสถานีวิจัยนะครับก็จะมีทั้งงานวิจัยพื้นฐานกับงานวิจัยที่ทำความร่วมมือกับนานาชาตินะครับส่วนของงานวิจัยพื้นฐานที่ดำเนินการที่สถานีนะครับก็จะประกอบด้วยงานส่วนของงานทรัพยากรประมงและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับก็จะประกอบด้วยโครงการเลี้ยงปลาช่อนทะเล โครงการที่หนึ่งนะครับแล้วก็โครงการที่สองคือโครงการ เลี้ยงปลิงทะเลนะครับอันนี้ก็จะดำเนินการที่ในพื้นที่บ้านเกาะปูนะครับอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็มีโครงการศึกษาประชาคมปลาในพื้นที่ป่าชายเลนคลองกำพวนจังหวัดระนองอันนี้เป็นโครงการที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากคณะประมงโดยตรงนะครับแล้วก็โครงการความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับสองโครงการ นะครับก็จะประกอบด้วยโครงการที่เกี่ยวข้องกับระบบนิเวศป่าชายเลนอันนี้เป็นโครงการร่วมกับอาจารย์คณะศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็ร่วมกับประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็โครงการ ศึกษาระบบนิเวศป่าดิบชื้นที่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคาอันนี้ก็ดำเนินการร่วมกับ สวนพฤกษศาสตร์เขตร้อนสิบสองปันนาของประเทศจีน นะครับในส่วนของภารกิจที่สอง โครงการ เกี่ยวกับบริการวิชาการนะครับในส่วนของสถานีวิจัยนะครับก็ดำเนินการ ให้บริการ เกี่ยวกับการฝึกอบรมเรื่องของทรัพยากรทะเลและชายฝั่งให้กับนักเรียน ประชาชนทั่วไปในพื้นที่โดยรอบนะครับเข้ามาดำเนินการ เรียนรู้เรื่องของระบบนิเวศทะเลและชายฝั่งรวมถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ภารกิจที่สามก็คือเรื่องของสนับสนุนการเรียนการสอนนะครับการเรียนการสอนในที่นี้ ในส่วนของภารกิจของสถานีนะครับเราก็ดำเนินการ รับนิสิตฝึกงานทั้งภายในมก.เองแล้วก็ภายนอกมก.นิสิตฝึกงานที่มากับเรานะครับก็จะดำเนินการ ฝึกงานเกี่ยวกับเรื่องของระบบนิเวศทะเลและชายฝั่งรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับการติดตามสภาพแวดล้อมอันนี้เป็นตัวที่สอดคล้องกับภารกิจหลักและก็งานของสถานีโดยตรงส่วนภารกิจนอกเหนือจากที่ผมนำเรียนหรือกล่าวมานะครับก็จะมีเรื่องของการใช้โครงสร้างพื้นฐานการสร้างกิจกรรมนะครับในพื้นที่โดยรอบระบบนิเวศนะครับก็จะมีประกอบด้วยเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญหนึ่งที่มองว่ามันตอบรับหรือว่าสอดคล้องกับภารกิจของสถานีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคนที่มาท่องเที่ยวเชิงนิเวศกับเราเรามองว่านอกจากท่านท่องเที่ยวอย่างมีความสุขแล้วนะครับผมมองว่าสถานีวิจัยแห่งนี้ก็ คงเป็นที่เรียนรู้และก็สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมติดตัวท่านไปนะครับอย่างไรก็ตามก็ขอเชิญชวนหน่วยงานทุกคนทุกองค์กรนะครับที่มองเห็นศักยภาพของสถานีวิจัย กลับมาใช้พื้นที่ของสถานีเสมือนว่าแห่งนี้เป็นพื้นที่เรียนรู้แล้วก็เป็นที่พัฒนาต่อยอดศาสตร์แห่งแผ่นดินตามนโยบายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับในส่วนของอีกภารกิจหนึ่งก็คือเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อยในโรงเพาะฟักนะครับในส่วนของสถานีก็ดำเนินการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อยโดยเฉพาะกลุ่มของหอยนะครับโดยเฉพาะหอยชักตีนนะครับหอยหมากแล้วก็หอยหวานอันนี้ก็มีการเพาะเลี้ยงนะครับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยโดยวัตถุประสงค์หลักๆของเราเนี่ยก็นอกจากเรื่องการสร้างองค์ความรู้ทางวิชาการนะครับ รวมถึงการทำงานวิจัย ประกอบการถ่ายทอดนะครับแล้วก็การเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำแล้วก็เรื่องของการนำสัตว์น้ำทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำที่ผลิตได้ในโรงเพาะฟักนะครับก็ ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของกิจกรรมของนีนีก็นำสิ่งที่ผมกล่าวไปแล้วก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับรวมถึงกิจกรรมตามภารกิจหรือวันสำคัญในของสถานีแต่อย่างไรก็ตามสัตว์น้ำทั้งหมดทั้งมวลที่ที่มีการเพาะเลี้ยงในสถานีนะครับเป้าหมายสูงสุดก็คือ นอกจากเป็นการอนุรักษ์สัตว์น้ำในการเพิ่มประชากรสัตว์น้ำเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศนะครับก็ยังมีองค์ความรู้เพื่อสำหรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีไปสู่ชุมชน อย่างไรก็ตามนะครับสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงในพื้นที่โรงเพาะฟักนะครับเราก็ มีเริ่มตั้งแต่เรื่องของการผลิตอาหารลูกสัตว์น้ำใบอ่อนนะครับในของในส่วนของแพลงก์ตอนพืชและสัตว์ นะครับแต่อย่างไรก็ตามในของสถานีก็มีกลุ่มของแพลงก์ตอน พืชเป็นหลักสองกลุ่มก็คือกลุ่มแพลงก์ตอนพืชสีเขียวกับกลุ่มของสีน้ำตาลงานพัฒนาหนึ่งที่สถานีดำเนินการก็คือการยกระดับหรือการเพิ่มมูลค่าสินค้าสัตว์น้ำในพื้นที่ชุมชนโดยรอบนะครับเรามองว่าสถานีเองน่าจะเป็นพื้นที่หรือเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ชุมชนบริเวณโดยรอบรวมถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเข้ามาเรียนรู้นะครับการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปหรือการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานตาม จี เอ็ม พี เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ได้สำหรับชุมชนโดยรอบรวมถึงการสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยการนำผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจากชุมชนนะครับเราก็จะนำเข้าไปสู่ที่ เค ยู Premium นะครับแล้วก็ร้านเช่าประชุมอันนี้เป็นร้านเอาเลทที่เรามองว่าก็เป็นช่องทางจำหน่ายและก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนขอบคุณครับ